ค่ะทุกคนก็มารายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ก็ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ บ้านพี่หมออยู่ที่ตำบลหัวไผ่อยู่หมู่เจ็ดตอนนี้ก็ให้ดูระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ระดับน้ำเนาะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะเอ่อเห็นในข่าวเขาลงว่าจะเปิดน้ำจากบางโสมศรีที่อินบุรีนะคะโฉมศรีแล้วก็จะเปิดสิบเซนแต่ถ้าเขาเปิดระบบน้ำอ่ะจะไหลผ่านเส้นนี้ด้วยนะคะพี่หมอก็จะสังเกตถ้าน้ำตรงนี้เยอะขึ้นหรือมากขึ้นหรือล้นเราก็ต้องเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าระดับน้ำจะยังไงเดี๋ยวพี่หมอก็จะอัปเดตให้ฟังนะคะแต่แถวอินบุรีแถวอำเภอ บางอำเภอก็ท่วมแล้วนะคะแต่บางอำเภออย่างบ้านพี่หมอเนี่ยจะอยู่รอบๆนาตัวทำคนทำนาก็จะยังไม่ได้เข้ามาในส่วนนี้นะคะส่วนในตลาดเนาะก็จะท่วมแล้วอินบุรีแถวตลาดแถวทางนู้นนะคะหรือบางระจันหรือวัดพระนอนบางส่วนก็ท่วมแล้วนะคะก็มาอัปเดตให้ดูกันแบบใกล้ชิดเลยนะคะอันนี้คือหน้าบ้านที่น้ำจะต้องไหลผ่านนะคะและน้ำก็แยกตัวมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้คือเป็นสายย่อยเป็นสายชลประทานนะคะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคนก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวอัปเดต ให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย